สวัสดีครับนักเรียน อันดับแรกเดี๋ยวอาจารย์แนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มีอันนี้คือกระดาษ เราจะใช้กระดาษลังนะครับ เป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับ กระดาษอะไรก็ได้นักเรียนเตรียมหามานะครับ อันนี้เป็นกระดาษลังนะ แล้วก็ อันนี้เป็นปืนยิงกาวนะครับ ปืนเกินกาวแท่งเราจะมีกาวแท่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวยิงอันนี้นะครับ กรรไกรนะครับ ไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัด ปากกาหรือดินสอสำหรับการใช้ร่างนะครับ คัตเตอร์นะครับ ไว้กรีดหรือไว้ตัดนะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะนะครับ เอาไว้ติดนะ จานสีแล้วก็สีนะครับ สีอะคริลิกไว้สำหรับทำตกแต่งนะครับ สุดท้ายให้สวยงามนะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นรองตัดนะครับ แผ่นรองตัดนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเดี๋ยวเราปืนปืนเอ่อปืนจุดแก๊สนะครับ ปืนยิงแก๊สที่ดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ในการจุดระเบิด เป็นตัวจุดระเบิดนะครับ เพื่อขับให้กระสุนออกไป เดี๋ยวอาจารย์แนะนำอีกทีหลังจากเราจะติดตั้งนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ที่นักเรียนต้องเตรียมหาไว้ โอเคนะครับ สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ อันนี้คือแบบนะครับ แบบร่าง แบบร่างที่เราออกแบบบนกระดาษร้อยปอนด์นะครับ ที่ที่ทุกนายออกแบบไว้นะครับ ก็รูปแบบภายนอกเนี่ย แล้วแต่นักเรียนจะดีไซน์นะครับ ว่าเอารูปแบบแบบไหน แต่ไอ้ลำกล้องที่อยู่ข้างในเนี่ย จะเป็นมาตรฐานเดียวกับของอาจารย์ที่อาจารย์สาธิตให้ดูนะครับ เพราะเราเราต้องใช้รูปแบบเดียวกันทั้งทุกตอนเพื่องานงานชิ้นนี้จะเป็นการประกวดแข่งขันรางวัลด้วยนะครับ มีรางวัลให้ เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ภายนอกนักเรียนก็ดีไซน์ออกมาให้สวยงามนะครับ ให้ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อให้ได้รางวัลนะครับ โอเค อันนี้คือแบบที่อาจารย์ออกแบบไว้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างตามนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูกัน โอเคครับนักเรียนขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราร่างแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำทำตัวนะครับ เราจะทำตัวลำกล้องนะครับลำกล้องเพื่อใส่ใส่จรวดเข้าไปในนะครับกล้องลำกล้องกลมๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมี นะครับท่อ พี วี ซี ไซส์นี้ให้นะครับ ให้เป็นตัวตัวทำ ลำกล้องนะครับ นักเรียนก็เอากระดาษ ลังนะครับหุ้มหุ้มเสร็จแล้วเราค่อยแกะ แกะตัวท่อ พี วี ซี นี้ออกนะครับ อันดับแรกนักเรียนก็ ลงมือทำได้เลยนะครับ เมื่อเรา เตรียมกระดาษได้แล้วนะครับ เราก็มาเข้าแม่แบบที่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ม้วน ม้วนเพื่อเป็นลำกล้องนะครับ ม้วนลำกล้องแล้วก็ทากาวนะครับ ทากาวให้ติด ต้องทาตั้งแต่ขอบในนะครับเพราะว่า มันจะได้ชิดแนบเป็นอันเดียวกันถ้าเราเกิดเราทาข้างนอกเนี่ยข้างในมันจะ มันจะเพเยอได้นะครับมันจะเพเยอมันทำให้เวลาใส่กระสุนเข้าไปเนี่ยใส่ท่อใส่จรวดแล้วมันทำให้เรา ไม่สามารถยิงออกได้สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องติดกาวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ไล่มาเลยนะครับไล่จนถึงขอบนอกเลยนะ นะครับก็ทากาวไว้ก่อน นะครับแล้วก็ติดให้มัน กดให้มันสนิทกันนะครับ เอาขอบในให้มันติดก่อนนะ นะครับเรากดไปรอสักครู่นะครับ ทิ้งไว้สักครู่จนข้างในแห้งแล้วเราเราก็ทากาวขอบนอกนะครับไล่ขอบตรงนี้นะ เพื่อติดขอบด้านนอกให้มันสนิทกันนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆติดไล่ไปก็ได้ครับ แล้วก็กดนะครับกดให้มันสนิทกันนะครับรอจนแห้งนะ รอจนแห้งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดึงออกนะครับ ประมาณนี้ อ่าอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราได้แบบมาแล้วเราก็ทำการ หุ้มแม่แบบที่เป็นท่อ พี วี ซี นะเพื่อเพื่อให้ความคม ให้รูข้างในมันได้พอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรา นะครับ ใช้กาวลาเท็กซ์ก็ดีก็ได้นะครับกาวลาเท็กซ์โอเคแล้วก็หรือใครจะเอาเทปกาวมาติดก็ได้นะครับหลังจากนี้เอาเทปกาวมาพันรอบก็ได้ครับ นะเพื่อเพื่อความมั่นคงนะครับเพื่อความคงทน นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราแห้งนะเรากาวแห้ง ทีนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าท่อ พี วี ซี ยังเหลือพื้นที่อยู่นักเรียนก็ตัด กระดาษลังนะครับมาให้พอดีนะครับเราก็ม้วนต่อไปนะครับม้วนต่อให้มัน จบพอดีเพราะเราจะใช้ความยาวลำกล้องประมาณนี้นะครับลำกล้องของของปืนนะ นักเรียนก็ต่อไปเลยนะครับ ส่วนท้ายอันนี้เราจะไว้ส่วนท้ายนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ย รอยต่อเนี่ยที่เป็นรอยต่อนะเราจะไว้ท้ายกระบอกปืนนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยที่อยู่หน้าสุดเนี่ยครับ นะ เราจะใช้เป็นตัวลำกล้องสำหรับขับ ขับจรวดต่อสู้รถถังออกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำจรวดด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้เราต่อตรงนี้ก่อน นะครับก็เหมือนเดิมครับนักเรียนก็ ใส่กาวขอบในก่อนนะ เพื่อให้ขอบในมันติดกันนะครับ ยังไม่ต้องต่อสองชิ้นให้เป็นชิ้นเดียวกันก็ได้นะครับต่อแยกไว้นะครับเดี๋ยวเราทำ มาตกแต่งที่หลังนะครับตอนตอน หลังจากเราได้ลำกล้องแล้วเราค่อยมาทำอะไรหุ้มมัน หุ้มรอยต่อนะครับ นะครับดีไซน์ความเพื่อให้เกิดความสวยงามขึ้นมานะครับ อ่ะอันนี้ก็ขอบด้านนอกนะครับนักเรียนก็ติดใช้ทากาว นะครับทากาวติดแล้วก็กดสักพักหนึ่งนะครับแป๊บเดียวก็แห้งแล้วครับ นะครับ โอเค นักเรียนจะเห็นรอยต่อ รอยต่อของของตัวกระดาษนะครับนักเรียนไม่ต้องไป เชื่อมต่อให้มันติดกันนะเพราะถ้าเกิดนักเรียนเชื่อมต่อไปแล้วกาวมันอาจจะติดท่อ พี วี ซี ติดกับท่อ พี วี ซี แล้วก็ติดกับกระดาษทำให้ แกะออกยากนะครับไปเชื่อมตอนตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราทำอะไรหุ้มก่อนนะครับหุ้มไว้แล้วก็ค่อยมาต่อกันแล้วค่อยติดกาวตอนนั้นหลังจากเราดึงท่อ พี วี ซี ออกแล้วนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราหุ้มหุ้ม หุ้ม เพื่อทำลำกล้องของตัวตัวปืนเรียบร้อยแล้วในชั้นที่หนึ่งนะครับอันนี้คือเราเพิ่งหุ้มครั้งแรก พอเราหุ้มชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นการแยกส่วนได้ส่วนท้ายท้ายกระบอกปืนนะครับส่วนลำกล้อง ลำกล้องเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วน ส่วนหน้าที่ใส่ตัวตัวจรวดนะครับ ส่วนหลังตรงนี้เราจะใส่ตัวจุดระเบิดนะครับจุดระเบิดก็ใช้เป็น ปืนจุดแก๊สธรรมดานะครับที่มีจุดแต๊กๆและมีไฟ spark แป๊กๆนะครับเราจะใช้อันนั้น นะครับอ่ะเมื่อเราได้ได้อันแรกเสร็จแล้วอันนี้นักเรียนก็ หุ้มต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับให้หุ้มสองชั้นนะ สังเกตอาจารย์จะใช้ใช้เทปเทปกาวนะครับเทปกาวอันนี้นักเรียนก็ใช้เทปกาวเพื่อรัด นะครับเพื่อความมั่นแข็งแรงนิดหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยครับรัด ไม่ไม่จำเป็นต้องรัดทั้งหมดก็ได้ครับรัดเป็น จังหวะจังหวะไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ รัดจนเธอพอใจแล้วก็ตอนนี้ก็มานะครับ ต่อไปเราจะมาเป็น หุ้มนะครับ หุ้มชั้นที่สองนะครับ อย่างนี้ครับในหุ้มไปนะครับหุ้มไป นะหุ้ม ให้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่อย่าลืมตรงนี้นะครับอย่าเอากาวมาต่อนะครับเดี๋ยวเราเวลาเราหุ้ม หุ้มกระดาษนะครับเราก็จะหุ้มทับ หุ้มทับอย่างนี้ นะครับหุ้มทับอย่างนี้ เราจะทากาวส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับแล้วก็เอาอันนี้ปิด อ๋อโทษทีอาจารย์พูดผิดส่วนนี้ไม่ต้องทานะครับ เดี๋ยวเราจะหุ้มอันนี้เสร็จอันนี้เราจะเว้นว่างไว้ เพื่อเป็นปลอกสวมเวลาเราดึงออกนะครับแต่อันนี้ทากาวแล้วก็ติดกระดาษอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อใช้เป็นปลอกสวมเวลาเราดึงของนี้ออกแล้วเราก็สวมเข้าเข้ามามันจะได้มีล็อกตรงนี้พอดีนะครับ ถ้าตามนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ ทำตามอาจารย์เลยก็ได้ครับเราก็ลงเดี๋ยวเราจะลงลงกาวก่อนนะ โอเคตอนนี้เราก็มาทาบนะครับ เราก็มาทาบวัด ด้านหน้าด้านหน้าให้พอดีนะครับให้พอดีด้านหน้าเลยนะ แล้วด้านหลังเราก็ใช้ปากกาล่างนิดหนึ่งครับล่างไว้เพื่อกำหนดว่าเราควรจะทากาว แค่ไหนดีนะครับ กาวเนี่ยเราจะทาให้ทั่วเลยนะ นะครับ เพื่อให้มันติดเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ เราจะทากาวถึงประมาณนี้ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ยังไม่ต้องทานะครับ โอเค โอเค เมื่อทากาวครบแล้วเราก็มาติดได้เลยครับ ติดเลยนะครับ ก่อนที่กาวจะแห้ง พยายามรีดให้มันติดเป็น อ่า ชิ้นที่หนึ่งอะล็อก เอ่อ ชิ้นหนึ่งกับสองเนี่ยให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ รีดกาวให้แน่น นะ โอเค ส่วนที่มันเกินออกมาเราก็ทากาวเสริมเข้าไปนะครับ พยายามรีดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ โอเค นะครับ ทาให้ตลอดเลยนะครับ โอเค รีดให้เสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทาส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เหลือ นะ เสร็จแล้วก็หุ้มเลยครับ เราก็จะหุ้ม หุ้มให้พอดีนะครับ ให้เอาตรงนี้ให้พอดีกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่มันเกินมาเราก็ทากาวนะครับ อันนี้ทามาถึงนี้ได้เลยนะครับ เพราะเราต้องการให้ให้มันครอบมาเป็นเนื้อเดียว มันจะไม่ติดข้างในอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รีดนะครับ รีดให้มัน พยายามรีดให้แน่นนะครับ รีดให้แน่น ให้เช่นชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยมันเป็นติดกันนะครับ เสร็จแล้วก็เทปกาวติดหน่อยนะครับติดติดตรงรอยต่อนี้ก่อนก็ได้ครับ ยึดติดไปเลยนะครับมันจะได้ไม่ไม่ไหลออกมา รอให้กาวแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็มัด ล้อมรอบไว้นะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ แล้วเราก็คลำดูได้นะครับว่ามันรอยต่ออยู่ไหนเอาตรงนี้นะครับ ไปคลำมาแล้วก็ สุดท้ายเลยก็ขอบด้านนอกนะครับ ครับนี่ว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเราจะถอดได้นะ ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ เราจะถอดออกมาได้อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะใส่เราก็ใส่ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะเข้าตอกตรงนี้พอดีแล้วเราก็ ตึ๊บล็อกพอดีนะครับเราจะแยกส่วนนี้ได้ ส่วนท้ายแยกออกไปส่วน ส่วนลำเบาะลำกล้องก็ดูนะครับ โอเค อันนี้คือ ทำ ลำกล้องนะครับเอาสักสองชั้นก็พอแล้วครับสองชั้นถ้าใครต้องการความแข็งแรงก็เพิ่มอีกสักชั้นหนึ่งเป็นสามชั้นก็ได้นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะตอนนี้ก็อยู่ที่ดีไซน์ของแต่ละคนแล้วว่าจะเอาปลอกนะครับ ปลอกแบบภายนอกนะฮะ รูปลักษณ์ภายนอกก็คือปลอกพวกนี้นะครับ ปลอกที่อันนี้จะเป็นตรงกลางเนี่ยจะเป็นเป็นลำกล้องที่เราทำไว้นะครับ แล้วไอ้ตรงปลอกที่เราจะมาทำมาครอบเนี่ยครับอยู่ที่ดีไซน์ของแต่ละกลุ่มแล้วนะนักเรียนก็ ลองดูเดี๋ยวดูกระบวนการทำของอาจารย์ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วนักเรียนก็ลองปรับประยุกต์ใช้เอาของอาจารย์ไปว่าอาจารย์ เวลาที่มันหุ้มเอามาหุ้มเนี่ยทำไมมันโป่งโป่งข้างในมันก็ต้องมีความกลวงถูกต้องไหมครับเราก็ซอยย่อยเราทำเหมือนทำกระดูกงูนะครับเราตัด ตัดกระดาษนะครับทำเหมือนต่อเรือต่อเรือก็คือจะวางกระดูกงูก่อนเป็นซี่โครง ซี่โครงก่อนเราก็ทำซี่โครงซี่โครงก่อนล้อมรอบแล้วก็ค่อยเอา พวกนี้มาหุ้มทับซี่โครงไปนะครับเราก็จะได้ได้รูปลักษณ์ที่ที่ตามที่เราต้องการ นะครับก็เดี๋ยวดูกระบวนการทำของอาจารย์ นะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเธอนะครับ พอได้แล้วก็เอาเทปกาวรัดหน่อยก็ได้นะครับเพื่อให้มันอยู่ นะครับ รัดเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เราก็ได้ปลอกตรงนี้เหลือ เหลือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ เดี๋ยวเราจะทากาวเฉพาะส่วนนี้เพื่อส่วนนี้เราจะไม่ทา ส่วนในเราจะไม่ทาเพื่อใช้เป็นปลอกครอบนะครับเวลาเราถอดออกได้นะครับ